ข่าวลือเกี่ยวกับการขอพระราชทานอภัยโทษของทักษิณ ชินวัตรได้จุดประกายความสนใจและความขัดแย้งในวงการเมืองไทยมาเป็นเวลานาน แต่มาดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าสนใจซึ่งอาจทำให้หลายคนต้องคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาเที่ยงวันนายอนุทินได้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษสำหรับนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถือเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญในทางการเมืองมานานเขาอธิบายว่าทีมงานรัฐบาลได้นำเรื่องนี้ขึ้นทูลเกล้าแก่พระมหากษัตริย์แล้วโดยอ้างอิงจากเอกสารที่ค้างมาจากสมัยก่อนหน้านี้ซึ่งเริ่มต้นจากการทำงานของพลตำรวจเอก ทวี สอดส่องอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในอดีตนายอนุทินยืนยันว่าพวกเขาปฏิบัติตามความเห็นของพลตำรวจเอกทวี โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายอย่างเคร่งครัด เมื่อถูกถามต่อว่าการนำเรื่องนี้ขึ้นทูลเกล้าได้เสร็จสิ้นแล้วหรือไม่นายอนุทินกล่าวอย่างชัดเจนว่าการลงนามและส่งเอกสารไปให้คณะกรรมการกฎหมายได้ดำเนินการแล้วโดยระบุว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ดำเนินต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้และพลตำรวจเอกทวีได้ให้ความเห็นว่าควรยกเรื่องนี้ขึ้นซึ่งหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนต่อไปที่รัฐบาลไม่สามารถแทรกแซงได้หากคุณเป็นมือใหม่ในเรื่องนี้ลองนึกภาพดูว่า พระราชทานอภัยโทษคืออะไรมันคือสิทธิพิเศษของพระมหากษัตริย์ในการยกโทษให้กับผู้ที่ถูกตัดสินในคดีอาญา โดยไม่ขึ้นกับศาลหรือฝ่ายบริหารโดยตรงซึ่งในกรณีของนายทักษิณ ที่เคยถูกตัดสินในคดีต่างๆเช่นการทุจริตทางการเงินทำให้การขออภัยโทษครั้งนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างลึกซึ้ง และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้นแต่ก็มาพร้อมกับความขัดแย้งเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าคำว่ายกที่นายอนุทินพูดถึงหมายถึงการยกฎีกาหรือไม่เขาตอบว่าเป็นไปตามที่พลตำรวจเอกทวีเสนอมาซึ่งทำให้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องรอมาจนถึงตอนนี้และกระบวนการนี้มีส่วนผสมของการเมืองแค่ไหนตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมามีเสียงวิจารณ์ว่าการขออภัยโทษของนักการเมืองระดับสูงมักถูกมองเป็นเครื่องมือในการกลับสู่เวทีการเมืองซึ่งอาจส่งผลต่อความสมดุลของระบบประชาธิปไตย นายอนุทินยังถูกถามถึงมุมมองของพรรคเพื่อไทยที่มองว่าการดำเนินการนี้มีในทางการเมืองเขาปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่มีครับผมไม่เหมือนเขา ผมทำตามเนื้อผ้าทำตามกฎหมายทุกอย่าง โดยไม่ใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วไปพูดจาป้ายสีว่าคนอื่นจะทำเหมือนเรา เพราะมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกซึ่งคำพูดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะรักษาความเป็นกลางทางกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันก็อาจทำให้ผู้ชมบางคนคิดว่าการปฏิเสธอย่างนี้เป็นเพียงคำพูดเกินจริงหรือไม่เพราะในโลกการเมืองการแยกแยะระหว่างกฎหมายและอิทธิพลทางการเมืองมักไม่ชัดเจนเสมอไป นอกจากนี้เมื่อถูกถามถึงผลกระทบหากนายทักษิณออกมาช่วยหาเสียง ให้พรรคภูมิใจไทยหรือหากไม่ได้ออกมา นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องหาเสียงนั้นขึ้นอยู่กับนายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอ่างทองเขาย้ำว่าพรรคภูมิใจไทย มุ่งเน้นไปที่ศักยภาพที่มีและการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน โดยไม่เคยหาเสียง ด้วยการโจมตีคู่แข่งหรือลดทอนคุณค่าใคร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์การหาเสียงที่แตกต่างแต่ก็อาจทำให้เราแอบสงสัยว่าการมีนายทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้พรรคหรือไม่ และมันจะส่งผลต่อสมดุลทางการเมืองทั้งประเทศอย่างไร แต่ท้ายที่สุดนี่คือจุดที่เรื่องนี้อาจจุดประกายความเห็นที่แตกต่างกันมากที่สุด คุณคิดอย่างไรกับการขอพระราชทานอภัยโทษสำหรับนักการเมืองที่เคยถูกตัดสินอย่างนายทักษิณ มันเป็นการให้โอกาสใหม่ ที่ยุติธรรม หรือเป็นการเปิดทางให้อิทธิพลเก่าๆกลับมาเบียดบังประชาธิปไตย และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายจริงๆแล้ว ทำไมประชาชนจำนวนมากถึงยังสงสัยและถกเถียงกันอยู่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วมาคุยกันดูว่ามุมมองของคุณตรงกับใครบ้าง เราพร้อมฟังทุกมุมมอง